แม่10 ล้อทองคำติดหล่มนะฮะล้อฝังเลย เอา360ตัวนี้มาดึงเอ้าช็อตคล้ายๆกัน ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไร่แม่นาง เอาใจยังสู้อยู่ครับท่านผู้ชม ทำงานหน้าฝนนะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย สวัสดีฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทินทบบัณฑิต พามาดูการดึง10 ล้อขึ้น โอ้ ติดเป็นขบวนเลยคราวนี้ เอายังไงดีเนาะดินเต็มกล่องเหมือนกันนะ หาวิธีอยู่ฮะหาวิธีการเอาชนะอุปสรรคให้ได้ก่อน นู่นแหละครับคูโบต้า 135X กำลังดันดินให้อยู่ ลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ เถ้าแก่น้อยเสียไม้ขับเอง เมื่อกี้เอาตัว 135X นะฮะ มาปาดดินออกแล้วก็เอา10 ล้อ มารอดึงครับ นู่น คูโบต้า 135X ดันตูดให้อยู่ โอ้ เก็บหมดไหมเนี่ยบรรยากาศช็อตนี้ฮะ ไป รอรับชมนะผู้ชม พลังสามประสานนะ โอ้ แม่ หลุดฮะหลุด10 ล้อหลุดไปแล้ว โซ่ไม่ได้หลุดนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีรถไถดันท้ายนี่ไม่รอดนะ เอา รอดูครับแต่ละคันครับ มานี่ก็ร่วมลุ้นกันแหละครับ เอาดินแห้งนะครับมาปูทาง ฝนนี่มากันทีเหลือเกิน เลือกไม่ได้ครับ มีทางเลือกอยู่2ทางก็คือจอดกับวิ่ง แต่ว่าจอดนี่ค่างวดหมุนทุกวันนะครับเดินทุกวัน เพราะฉะนั้นตัวเลือกมันก็เลยน้อยหน่อยก็ต้องบีบฮะ นี่แหละครับเรียกว่าคนขยัน มา ร็อกหน้าลายก็จะมา 3M ก็จะมา อ่ะ360ครับหาซองแล้ว บอกว่าซองนี่แหละ มาโอ้ยลื่นจัด อุ๊บ เป็นไง 3M ไม่ใช่ 3M ดิ ร็อกร็อก เอาสายลงก่อนแล้ว เหมือนจะหลุดครับ เอาอย่าเพิ่งออกแรงมาก ยังมีรถไถอยู่ ออกตัวใหญ่มาได้เปรียบแบบนี้แหละครับ 135X มีไม่กี่ตัวฮะในเมืองไทย ราคาทะลุ 2 ล้านกลางๆ นะครับมาดูสูตรการทำงานนะ ปาดท้าย แล้วก็รอริน หรือว่ารอดัน โอ้ดันเลย มาดู 3M เราครับ จะเข้าได้สุดแค่ไหน 24 มีสโลนะครับ เรียบร้อยฮะงานนี้เราพึ่งรถไถแล้วล่ะ โอ้ มาจนได้ฮะ แม่เครื่องยังฟิตดีฮะ 3M อีกหนึ่งกิจการของเขาก็คือทำเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ เป็นร้านซ่อมรถ ป๋าสมรสหรือว่าเฮียสมรสนะ บริหารจัดการอยู่ที่บ้าน ส่วนหน้างานก็เถ้าแก่น้อยเนี่ยแหละครับ มาคอยดันให้ อ่ะในคลิปนี้ฮะ ทุลักทุเลอยู่สำหรับ ช่วงเช้าแรกของฝน ฝนตกมา2 วันติดต่อกันนะ เรียบร้อยขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย